อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ
เงินนะคะ ต้นแรกตั้งขึ้นแล้วนะคะ
อ่ะวันนี้ก็
เบิ่งทางอ้อยมืด
ได้ยก ฉัตร เงินขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะบ่าวมืดก็ลุงเสือก็กำลังเร่งทำลมก็แรงวันนี้ โอ้โห ดูฉัตรสว่างสวัย
<laughs> มันเฮ็ดเป็นมันใครล่ะ เออ มันเฮ็ดเป็นใครล่ะ ไม่เมื่อวานเราติดแดงหลายอยู่เด้ล่ะวะ <laughs> ว้าย ต้นแรกนะคะ ลงเสือเล็งนะคะ เอาโลด ฉัตรทองนะคะ ทางนี้ก็ฉัตรเงินนะคะ อ่าเริ่มต้นที่สองนะคะ ต้นแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ที่สองแล้วนะคะ ต้นที่สอง
ผมนะ บรรยากาศตอน สิบห้านาฬิกานะครับกว่าๆนะฮะ โอ้ทำไมเมฆมันก็ดำจังภาษา
ก็ถึงว่าไงฝนมันจะตกหรือเปล่า
เออ
มืดมากเลย
ภาษาเห็นไหม
บรรยากาศนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ทั้งลม
เต็นท์มันโยกขึ้นเลยเนี่ย
เออ
นี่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 หลังคาดึงขึ้นเลยเนี่ย
ไหน วันนั้นมันเปิดออกเลย
เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ลุงเสือ ใช่ เออ
เนี่ย
ลุงเสือได้มาดึงกับจ่าเอ็มได้วันนั้นน่ะ
ลมพัดแรงมาก
เออ จริงๆมันต้องผูกเนาะ นะ มันต้องผูกเชือกไว้ด้วย
เป็น
มันไม่อยู่ได้เนี่ย
ช่วงวิกฤต
อืมฉัตรเงินฉัตรทองขึ้นแล้ว เอฟ ซี นะ ฉัตรเงินก็ขึ้นต้นที่สองแล้วนะคะ นะ รอต้นสุดท้ายต้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ เหลืออีกสอง เหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นสองบามืดกำลังเชื่อมอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างก็เนาะ
ผ้าการผลิตผ้านะก็จะโอ้
ใช่ สวยมากเนาะเสือโอ้ฝีมือจริงๆได้เนี่ย
อลังการสวยงามจริงๆนะปีนี้นะฝีมือชาวบ้านบ้านเขาฤาษีเนาะนะ
สอฤาษีนะ
ร่วมกันผลิตผ้าผูกผ้า
ฝีมือ ข้าเจ้าผูกผ้าเนาะ โอ้ สวยงามจริงๆนะคะ
งามมาก
เอฟ ซี
ตะกร้าอะไรในภาษา
ตะกร้ากลุ่มแม่บ้านสอฤาษี
ตะกร้าคุณแม่บ้านสรศรีเอามาจำหน่าย
มาโปรโมทนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็นะคะ ติดต่อได้ที่นิตยานะคะ
ติดต่อที่ช่องนิตยาได้เลยฮะหน้าช่องมีเบอร์โทรมีเลข
ใช่นิตยาชาแนล
ไอ ดี ไลน์อยู่
มีแบบตัวหนังสือด้วยนะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ของระลึก
ประมาณ
ที่
มีหลายราคาใช่ไหม
ใช่ ไอรุ่นใหญ่ๆนั้นน่าจะห้าร้อย
อ่า อ๋อรุ่นใหญ่ห้าร้อย
นี่ถ้าแบบแบบนี้จะแพงเนี่ย
อ่าแบบเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นแบบกระเป๋า
สไตล์คุณนายเนาะ
ใช่
อ่า
อันนี้มันสะพาย อันนี้น่าจะ
แต่ฝีมือการ เย็บมากเย็บเนียบเนียบ
ที่ น่าจะประมาณเจ็ดร้อย
อืม
ใบนี้นะ
ครับ
เจ็ดร้อยแล้ว
ครับผม
เจ็ดร้อยรวมรวมส่งหรืออะไร
รวมส่งครับ
สยาม
อ่ะ อ่ะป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 ะ
ฮะ
ได้เวลายกฉัตร
โอ้ต้นสุดท้ายแล้วบ่
เอาหัวไปเลยครับหัวไป
โอ้เอาหัวไปบ่าย
เอาหัวไปหัวไป
เอา เอาหัวไปเอาหัวไป โอ้ยเสือเอ้ย
เมื่อคืนพี่เสือตอนนี้
อ้าวสวย <laughs> โอ้ ลุงเสือถาดลัดอยู่ข้างบนบ่เนาะ มันมันยาวเด้ โอ้ฉัตรใหญ่ขึ้นยากนะ เอฟ ซี เอา พาพื้นนั่นสิได้หาไม้ต้อยละเสือ
ภาษาเล็งเล็ง
<laughs> โอ้สายตาช่างบ่ โอ้ยลมพัดผ่านปิ้นไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะคะ เอฟ ซี จะเห็นทั้งฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ อย่าว่าเด็ดทิศตะวันตกอยู่ทางไหน
หน่อยนึง โอเค อ่อนๆนิดนึง
ฉัตรเงินนะคะ ฝั่งนี้ฉัตรทองนะคะ สวยงามมาก
ภาษา ทำไมสีขาวมันสวยจัง
ฮะ
ฮะ
สวยเหรอ
เห็นไหมฉัตรสีสีขาวสีสีเงินน่ะมันสวยฮะ นี่เห็นไหม
อืม
ฝีมือของพวกเรา
ใช่
คือเราจะวัดก่อนเย็บ ตลอดเลยนะฮะ
อืม ต้นนี้นะ สิบหกชั้น
อืมสิบหกชั้นฟ้านี่แหละ
เราเย็บกัน
อืม
กี่คนฮะ
หกคนได้ไหมเราทำแบบนี้ไม่ไม่เร่งไม่เร่งมาก
ใช่
เพราะว่า ถ้าเราเร่งมากเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะ
เพราะว่าเราต้องหาผ้าเนาะ
ส่วนจุดที่ผิดพลาดก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นไปแก้นะฮะ ยังมีเวลานะครับวันที่แปดหรือเก้าก็ได้หานั่งร้านมาบันไดมาแล้วก็
โอ้
ไปแก้
ดูแล้วสวยมากเลย
จริงเนาะตอนนี้นี่สีเงินสวยมาก
นะ ต้นสุดท้าย เอฟ ซี นะคะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำเร็จ เรียบร้อยแล้วนะ
ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ
ฉัตรเงินฉัตรทองในพิธีบวงสรวงปีสองห้าหก่แปด
ใช วันนี้ก็วันที่แปดแล้วเนาะ อีก
อีก
หนึ่งวัน
หนึ่งวันครึ่ง
หนึ่งวันครึ่งอ่ะ
อ่า
มีครึ่งอีกนะ
ประมาณสามสิบกว่าชั่วโมงนี่แหละ
ใช่ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากดูคลิปนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ชมคลิปอื่นๆย้อนหลังที่หลังที่ด้วยครับ